คือหอยกระปุกทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็หอยเม็ดขนุนปนบ้างนิดหน่อย
อันนี้หอยขาว
ใช่
ไหนหอยเม็ดขนุนอันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้หอยเม็ดขนุน ตอนนี้เราอยู่ที่บางพระนะครับ ตอนนี้ช่วงทะเลน้ำแห้ง แม่ค้าขายไอติมมาเนี่ย ช่วงน้ำแห้งก็ชาวบ้านก็ออกจับหอยหาปูหาหอยกัน มันแห้งมากเลยช่วงนี้น้ำลง นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของ ดู เขาจับ ไม่รู้เป็นหอยหรือเป็นปูหรือเป็นตัวอะไร เดินไปใต้ หอยอะไรกัน จับอะไรครับเนี่ย หาอะไรเหรอครับ หอยอะไรอะ โอ้หอยกระปุก <laughs> เยอะไหม อืม เขาเรียกหอยกระปุกไม่รู้เป็นตัวไงเหมือนกันแล้วก็ไม่เคยเห็น ครับ เอาเก็บไปเรื่อยๆ นะแถบนี้ก็ตรงนี้จะเป็นสะพาน ตอนนี้เรือประมงก็จอด เป็นแถวนะครับ น้ำทะเลมันแห้งเก็บหอยกระปุก เดี๋ยวกินข้าวกัน เดี๋ยวเข้าไปดูที่มันหอยกระปุกหน้าตาเป็นยังไง เราก็ไม่เคยเห็นหอยกระปุก นี่นั่งกินข้าว สั่งข้าวผัดปูไป ตอนนี้จะลงไปดูหอยตลับเขาเนี่ย ปีนลงมาจากบนโน้น ที่กินข้าวตรงโน้น จะไปดูหอยหอยเอ๊ะหอย หอยอะไรเขาเรียกหอยอะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวคอยดูว่าตัวมันเป็นยังไง ลงมาในทะเล โอ้ยชิบหายแล้วเนี่ย ตรงนั้น นี่อยู่ใต้สะพานนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าเก็บหอย ต้องคุยดินเลยเหรอครับเนี่ย มันอยู่ในดินเหรอ
ค่ะ ต้องคุยต้อง
หน้าตาเป็นยังไง
อ๋อ
อ๋อคล้ายๆหอยแครงเนาะ
ไม่ไม่ไม่เหมือนแดงตัวเขาจะเกลี้ยง
แต่มันเกลี้ยงสีแต่สีมันสวยแต่
ขาวลายลายอย่างนี้ค่ะ
หน้าตาคล้ายๆอ๋อครับ เนาะ มันก็ช่างคือหอยกระปุกทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็หอยเม็ดขนุนปนบ้างนิดหน่อย
อันนี้หอยขาว
ใช่
ไหนไอ้น้อยแค่ขนุนอันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้หอยเม็ดขนุน
แต่เขาเรียกอีกชื่อชื่ออะไรไม่รู้
นี่เม็ดขนุนนะครับเป็นแบบนี้ อันนี้หอย
อันนี้หอยกระปุก
นี่หอยกระปุกนะที่เขาหากัน ก็รวมๆกันอยู่นะครับ
ค่ะ
นี่คือคน ขยันนะกลับไปก็เอาไปทำอาหารที่บ้าน <laughs> โอ้ขอบคุณมาก
ไม่ต้องซื้อค่ะ
ครับเนี่ยเดินหาไปกว่าจะสุดนู่นก็ เต็มกระป๋อง
เรื่อยๆพอพอได้กระป๋องนึงก็พอละ
เอาแล้วเนาะ
พอได้กินได้หอยแมงภู่ไปถุงนึงหอยแมงภู่
อ๋อ เก็บไปรอบนึงแล้วใช่ไหม
อ่าเก็บตอนที่น้ำกำลังลงอ่ะมันหลุดอวนค่ะอันนั้นอ่ะ
อ๋อ
อันนั้นหลุดอวน หลุดแพ
มันมีช่วงจังหวะมัน ผมนึกว่า แกะหอยแถวต้นไม้
อ๋อมีกระหอยนางรมก็แกะด้วย
<laughs> อ๋อมีด้วยใช่ไหม
ค่ะตัวอ้วนเลย
อืม นะ
แต่มันห่างๆเอ่อเมื่อช่วงต้นต้นเดือนอ่ะมันจะมากับน้ำเยอะหลุดหลุดจากแพ
อืม
อ้วน
เมื่อกี้
อ้วนตัวขาว
เมื่อกี้กินหอยยังแพงจานร้อยหกสิบ
ๆค่ะนิดเดียว
<laughs> ครับ
อันนี้แกะสด
นี่คุยนี่นี่มาหาทุกบ่อยแล้วเนี่ย
ๆไม่หยุดงาน
อ๋ออย่างงานก็มาเที่ยว
หยุดงานก็มาหา
เนาะอย่างนี้เลยผมผมเคยไปหาที่ สามร้อยยอดอะไปคุยเขาเขาคุยในหอยทรายอะเนาะ
ไอ้ไอ้หอยหลอดปะ
อ่าหอยเล็กน้อยไม่ใช่ตัวหอยเล็กๆคล้ายๆอย่างนี้แต่มันตัวเล็กไอ้ที่เขาดองอะ
หอยเสียบ
หอยเสียบเออนั่นน่ะนะ
หอยเสียบที่นี่ก็มีแต่มันน้อย
ครับโอ้โห คุยได้เป็นหม้อๆอะมันเยอะ
ใช่ใช่ที่นู่นทางนู้นทางนู้นเยอะ
ครับ
อืมแถวสามร้อยยอด
อันนี้อันนี้อันนี้เขาเรียกหอยอะไรนะ
หอยกระปุกค่ะ
หอยกระปุก เห็นตะกาบมันเอาแล้วผมนึกว่าเอ๊ะนี่มันหอยอะไร นี่น้ำมันจะขึ้นมาประมาณกี่โมงครับเนี่ย
เอ่อช่วงน่าจะเป็นสามสี่โมงเย็นนะคะ
อืม
แต่คนเขาดูเป็นนะเขาก็จะมีไม้แหลมๆจิ้มจิ้มจิ้มมันก็จะพุ่งน้ำขึ้นมา
อืม
น้ำจะพุ่งขึ้นมาแล้วก็แค่ตัวได้เลย
ครับ
อันนี้หาไปเรื่อยๆ
อันนี้คุยอ๋อเดี๋ยวคุย
<laughs> ก็คุยหาไปเรื่อยๆเจอก็เก็บ
หอยกระปุกนะ
ค่ะ
บ้านเราไม่มี
อยู่ที่ไหนคะ
ผมมาจากพิโลกครับ
โอ้
มาไกลก็มาเที่ยวขับรถมาเที่ยวดูบรรยากาศทะเลครับ
อ๋อเนี่ยมันก็คุยมันก็จะเจอ
อืม
ตัวสาย คุยอยู่กับ
อยู่ในร่มไปมันก็อยู่อย่างนี้ก็เย็นดีนะ
ค่ะ ส่วนมากก็จะหากันกลางแดดนู่นน่ะเยอะนั่นน่ะมานั่งเต็มเลยน่ะ
อ๋อ
มันเป็นแล้วแต่พื้นที่
ตัวไอ้ตัวน้อยนี่มันไอ้ตัวน้อยที่มันดิ้นดึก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 มันหอยอะไรนะ
เอ๊ะเอ๊ะนี่มันเป็นหอยแบบว่าหอย ไม่ใช่หอยอะไรอะ
เฉฉวนอะไรเหรอ
ใช่ไอ้สวนตัวเล็กๆอ่ะ
อ๋อ ครับ ดุกดิกดุกดิกดุกดิกเต็มเลยนะ
ใช่ ปูเสฉวนอาศัยเปลือกหอยอยู่
อืมพอมันโตมันก็จะใช้ตัวใหญ่ขึ้น
ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อย
อืม ดูนี่มัน ลูกเสฉวนเยอะแยะหมด
ๆเยอะมาก
กระดุกกระดิก เออนี่คือธรรมชาติ ของทะเล
แต่ถ้าอยู่ทะเลขยันหาก็ไม่อดหรอก
ทะเล
หาขายวันนึงก็ได้เป็นพันๆ
ของราคาเดี๋ยวนี้มันแพงเนาะ
ค่ะ โลห้าสิบบาทแล้ว
อืม แหล่งอาหารทั้งนั้นถ้ารู้จักหา
ซื้อเขาก็ไม่ไหว
นี่ก็มานั่ง อยู่ในร่มเพลินๆก็
ไปต้นหอยนางรม
เห็นในพวกร้านค้าที่มัน มีร้านค้าติดทะเลแล้วมันลงมา ตอกตรงใต้ถุนบ้านมัน แม่ ก็คุยหอย หอยกระปุก หน้าตามันคล้ายๆกับหอยคล้ายๆหอยแครงแต่ว่า ผิวมันเกลี้ยง มีหอยหอยนางรมที่มันอยู่ตามเขานะครับ เขาทุกต้นมันมีหอยนางรมอยู่หมด แกะเอาไปกินหมดอะ เราเข้ามาดูถึงถิ่น ยิ่งทะเลยิ่ง แถวพื้น เป็นปึกเลย คุยหาหอย กระปุกเหมือนกัน ดูเดินไปดูใกล้ๆเลย หาหอยกันนะครับ น้ำทะเลแห้งลึกมาก